ผมถึงรักพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณเป็นคนให้ความเชื่อเรา ฮาเลลูยา โอ้แล้วมีพระวิญญาณเยอะมันรู้สึกเหมือนอยากจะหักคอไอ้ไอ้หมีตัวนั้นน่ะแบบเป็นเหมือนเดวิดอ่ะหักคอโกไลแอท ฮาเลลูยา ขว้างหินไปที่โกไลแอทมีความเชื่อโกไลแอทต้องล้มลงณบัดนี้ในพระนามพระเยซู อาเมนใครรู้สึกไหมเวลาเวลาพระวิญญาณเต็มจริงๆเนี่ยเหมือนเหมือนกับเป็นเดวิดเลยนะเหมือนกษัตริย์เดวิดเหมือนกับแซมสันเลยนะจะหักคอหมีเลยอ่ะรู้สึกมันมีมีกำลังมากอยากจะหักคอผีมารซาตานได้ อาเมนไหมฮะเวลาที่พระวิญญาณลงมานะผมอยากอยากหนุนใจพี่น้องนี่ผมเลยไม่ได้สอนคำสอนในนี้เลยเนี่ยผมพูดพระวิญญาณเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะผมอยากจะสอนนะเวลาพระวิญญาณลงนะที่โบสถ์นะเวลาพระวิญญาณแตะเนี่ยลงไปหัวเราะลงไปล้มอะไรบนพื้นอะไรก็ตามเนี่ยตอนนั้นน่ะจะมีความเชื่อเยอะเลยเพราะพระวิญญาณแตะเรารีบอธิษฐานเผื่อคนไม่เชื่อเลย รีบอธิษฐานเผื่อพวกญาติพี่น้องอะไรเอาเลยตอนนั้นก็เรามีพระวิญญาณพูดจบใช่ไหมพระเจ้าพระเจ้าเตือนเราเสร็จ cleanse เราเสร็จ clean เราเสร็จล้างเราพยายามเราล้มลงไปบนพื้นพระเจ้าแตะเราเราหัวเราะเสร็จตอนนั้นพระวิญญาณยังอยู่บนตัวเราเรามีความเชื่อเยอะเอาเลยวิงวอนขอพระเจ้าบนพื้นเลยข้าแต่พระเจ้าคนนั้นต้องเชื่อคนนี้ต้องเชื่อเอาเลยอย่าไปนอนเฉยเสียเวลา อย่าเสียเวลาบนพื้น อาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาผมบอกเคล็ดลับให้เนี่ย เคล็ดลับที่สำคัญมาก จำได้ไหมที่ ที่ที่จาคอบเนี่ยปั้มสู้กับกับ ทูตสวรรค์น่ะในหนังสือปฐมกาลน่ะจาคอบเนี่ยป้นปั้มสู้อยู่บนพื้นจริงไหมเราก็ปั้มสู้บนพื้นเหมือนกันปั้มสู้เนี่ยเราก็จาคอบบอกว่า I will not let you go ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ให้ทูตสวรรค์ไปจนกว่าพระองค์จะทรงอวยพรข้าพเจ้าเวลาเราอยู่บนพื้นเราต้องปั้มสู้กับพระเจ้าบอกข้าแต่พระเจ้าถ้าภรรยาของลูกไม่มาเชื่อพระองค์อย่าไป ลูกจะเชื่อว่าวันหนึ่ง เขาจะมาเชื่อพระเจ้า ในนามพระเยซูเมื่อไหร่ความเชื่อเราขึ้นมาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณพอพระวิญญาณลงมาแตะเราพบความเชื่อมันจะขึ้นจริงไหมสังเกตไหมพอความเชื่อขึ้นมารีบอธิษฐานแหลกเลยโอ้ราคาซาลาบาบราคาทาราโตโอ้ญาติเราจะเชื่อคนนั้นจะเชื่อรีบพอพระเจ้าให้ชื่อใครรีบอธิษฐานแหลกเลยตอนนั้นน่ะจะมีฤทธิ์เดชมาก เพราะความเชื่อมันขึ้นขึ้นลงลงจริงไหม เวลาผมหิวหิวเนี่ยกลับบ้านตอนกินข้าวกลับมาจากทำงานไอ้หิวหิวเหนื่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่อ่ะ ตอนนั้นถ้าใครโทรมาหาผมให้ผมอธิษฐานเผื่อเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดผลแต่ถ้าเมื่อไหร่โอ้โหวันอาทิตย์เนี่ยล่ะระเบิดเลยวันอาทิตย์เนี่ยผมความเชื่อเยอะมากเพราะวิญญาณเต็มตัวผมเลย อาเมนไหมฮะ ฮาเลลูยา <laughs> Praise the Lord แล้วทำไมเวลาเรามีความเชื่อเราถึงหัวเราะรู้ไหมฮะ เพราะเรารู้สึกมีชัยชนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสเตียนบางกลุ่มก็ถึงต่อต้านเรื่องการหัวเราะนะพระวิญญาณโอ้หัวเราะแล้วมันมีความเชื่อผมรู้สึกว่าเวลาหัวเราะนี่นะพระเจ้านั่งอยู่บนกับบัลลังก์บัลลังก์และปัญหาในโลกนี่มันรู้สึกมันมันจิ๊บจ้อยไปหมดเลย <laughs> รู้สึกปัญหาเนี่ยมัน piece of cake มัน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  small ไปหมดมันเล็กไปหมดโอ้พระเจ้าเรายิ่งใหญ่มากเราถึงหัวเราะอาเมน ใช่ไหมพอปัญหามาเราหัวเราะใส่ปัญหาไปเลยฮ่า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 อาเมน <laughs> Thank you Lord Jesus โอเค เดี๋ยวผมสอนต่อดีกว่าเดี๋ยวผมเมาไปแล้วเนี่ย เราเริ่มเมาในพระวิญญาณ ฮาเลลูยามาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้า มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้าฝ่ายพระองค์จึง ถ้าคนฟังซีดีขอโทษด้วยนะ มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้า ฝ่ายพระองค์จึงทรงตรัสสั่งพวกสาวกว่าท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนทุกคนเราต้องออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐอาเมนไหมฮะ อาเมนผมเชื่อเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าจะใช้พี่น้องของคนไทยเราเนี่ยไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกอาเมนไหมฮะ ฮาเลลูยาอย่าดูถูกคนไทยนะฮะอย่าดูถูกคนไทยวันหนึ่งนะเราจะไปประกาศที่ประเทศอิรัก อาเมนไม่ได้ไปเอากระสุนไปนะไม่ได้เอากระสุนไป เอาความรักของพระเยซูไปอาเมนไหมฮะฮาเลลูยาเราจะไปประกาศทั่วประเทศอเมริกา อาเมนเราจะไปประกาศทั่วทุกจังหวัดเรานำฤทธิ์เดชของพระเจ้าไปทั่วทุกจังหวัด อาเมนไหมครับในที่สุดคนเนี่ยจะออกมาจากพวกเข้าทรงพวกคนที่ไปไหว้รูปภูตผีปีศาจเพราะเขามาโบสถ์แล้วก็เห็นฤทธิ์เดชพระเจ้า เขาไม่ไปหรอกหาพวกเข้าทรงแล้วอะมาหาพระเจ้าดีกว่าเพราะคริสตจักรมีฤทธิ์เดช อาเมน เราไปประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจกล้าหาญแต่ด้วยความรักของพระเจ้า อาเมนไหมฮะความรักกับฤทธิ์เดชไปด้วยกัน ฤทธิ์เดชผมบอกให้นะพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเวลาเคลื่อนเนี่ยจะเคลื่อนด้วยความรัก และเคลื่อนด้วยฤทธิ์เดชไปพร้อมๆกัน อาเมนไหมฮะ ตาเรานี่จะรักคนคนจะรู้สึกความรักของพระเจ้า ผมไม่เชื่อเลยว่าถ้าคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วจะไม่มีความรักคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าจริงๆจะมีความรักอาเมนมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี อาเมนฮาเลลูยาและสุดข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบบอกว่ายังไงมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบ สงสัยวันนี้ผมสอนไม่จบบทแน่ ครั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งเขาแล้วพระองค์จึงทรงถูกรับขึ้นไปในสวรรค์ นี่ผมผมขออ่าน ข้อสิบหกเป็นต้นไปดีกว่าอย่างนั้นมันมันไม่มันไม่ถึงใจ มาระโกบทที่สิบหกนะฮะ ข้อสิบหก ข้อสิบหก โอเคผมอ่านอ่านข้อสิบห้าใหม่นะฮะอ่านข้อสิบห้าไปฝ่ายเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วฝ่ายพระองค์จึงทรงตรัสกับพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกในทุกคนที่พูดทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ผู้ใดเชื่อและ รับ Baptism แล้ว ผู้นั้นจะรอด แต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องรับจะต้องปรับโทษมีคนเชื่อที่ไหนท่านเป็นคนเชื่อป่ะครับท่านเป็นผู้เชื่อใช่ไหม หมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดที่นั่นไหนเราให้เรา ให้เรา confess ที่ confess ภาษาไทยเรียกอะไร สารภาพให้เราสารภาพสารภาพด้วยปากเดี๋ยวนี้ด้วยกันนะประกาศให้เราประกาศด้วยกันบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เชื่อ ข้าพเจ้าไปที่ไหน หมายสำคัญการอัศจรรย์ จะเกิดขึ้นที่นั่น อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาอาเมนให้เราเชื่อว่าหมายสำคัญการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นอาเมนไปแล้วอ้างข้อพระคัมภีร์นี้เลยเราไปที่ไหนเราต้องเชื่ออย่างนี้นะฮะอาเมนอาเมนนะฮะเราต้องเชื่อพระคำว่าพระคำไม่โกหกนะฮะพระเยซูไม่โกหกนะฮะหมายสำคัญการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีออกไปโดยพระนามของเราเราเราไปโดยพระนามพระเยซูนะเราไม่ได้ไปในนามของ New Hope International เราไม่ได้ไปในนามของคริสตจักรแม่น้ำแห่งชีวิตเราไม่ได้ในไปไปนามของพระคริสคริสตจักรพระสิริเราไปโอลี่ในในนามเดียวเท่านั้นคือนามพระเยซู อาเมนไหมฮะในนามพระเยซู จะขับผีออก เขาจะพูดภาษาแปลกๆเขาจะจับงูได้และถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขาพูดง่ายว่าจะมี supernatural protection จะมีการปกป้องอย่างอัศจรรย์ระเบิดถึงไม่แตกออกมา มีการอัศจรรย์เกิดการปกป้องอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้า ยาพิษทำร้ายเราไม่ได้งูกัดเราไม่ตายทำอะไรเราไม่ได้เราจะมีทูตสวรรค์มาล้อมรอบเราฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะล้อมรอบเรานอกจากว่าจะถึงวันที่พระเจ้าจะเอาเราไปสวรรค์พระเจ้ายอมให้เราตายแต่ถ้ายังไม่ถึงวันเวลาที่เราจะไปสวรรค์ไม่มีใครใครสามารถฆ่าเราได้ไม่มีใครสามารถแตะเราได้อาเมนไหมครับถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเกิดหมายสำคัญอัศจรรย์และหมายสำคัญการอัศจรรย์อันหนึ่งก็คือเราจะมี supernatural protection การคุ้มครองอย่างอัศจรรย์จากพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยานะฮะและเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรคเราต้องเชื่อว่าเกิดการหายโรคได้ อาเมนการหายโรคเป็นเรื่องปกติธรรมดาในคริสตจักรการหายโรคการหายโรคจะเป็นเรื่องปกติเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเวลาไปที่สำนักงานเวลาปุ๊กไปที่สำนักงานพูดกับเพื่อนข้างๆบอกว่าพระเยซูรักคุณถ้าเขาบอกโอ้เนี่ยไม่รู้เป็นไรสองวันนี้มันป่วยมันเจ็บขาวางมือไปเลยบอกในพระนามพระเยซูเชื่อว่าพระเจ้าของ ของอ่าดิฉันรักษาคุณได้ in Jesus name เชื่อพระเจ้าไปเลยรับรองหาย เราเราอย่าไปกลัวฮะเราวางมือรักษาโรคคนไปเลย อาเมนไหมฮะใช้พระนามพระเยซูเรากล้าพอเขาหายโรคเข้ามาโบสถ์เลย คนคนหายโรคนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนนะคนไม่เป็นคริสเตียนก็หายได้พระเจ้าทำเพราะพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ามีความรักคนพระเจ้ารักษาคน อาเมนไหมครับเราต้องมีความเชื่อว่าเราเป็นคริสเตียนเราจะไม่ป่วย แล้วนอกจากนั้นเราไปวางมือรักษาคนโรคคนได้ในเมื่อพระเจ้าบอกว่าเราสามารถวางมือรักษาคนป่วยได้ถ้าเราป่วยเราก็วางมือรักษาโรคตัวเองสิ